เป็นเรื่องเหมือนกันจนงง ตำรวจหน้าคล้ายตลกดังหม่ำจ๊กมก ช่วยดูกันอีกทีสิ ใช่ไม่ใช่ หรือหม่ำจ๊กมกเปลี่ยนอาชีพแล้ว เป็นเรื่องให้โลกโซเชียลฮือฮาไม่น้อย เมื่อบัญชี TikTok Police สองห้องของสภ.หนองสองห้องจังหวัดบุรีรัมย์เผยแพร่คลิปเจ้าหน้าที่ร่วมอำนวยความสะดวกดูแลประชาชน เล่นช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาดูแลประชาชนเป็นอย่างดี ซึ่งในคลิปดังกล่าว ปรากฏภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ก่อนสะดุดตากับเจ้าหน้าที่นายหนึ่ง ซึ่งหน้าตาเหมือนหม่ำจ๊กมกตลกชื่อดัง จนคนแซวนึกว่าพี่หม่ำเปลี่ยนอาชีพไปแล้ว โดยบัญชีโปลิสสองห้องเข้ามาเฉลยเองว่าตำรวจนายดังกล่าวคือ ร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์พนารินทร์หรือหมวดหม่ำอายุ ห้าสิบสี่ ปี รองสารวัตรปราบปรามสภ.หนองสองห้องจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกันนี้ยังแนบภาพสมัยหมวดหม่ำยังหนุ่มมาให้ดู โดยความเห็นส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าเหมือนหม่ำจ๊กมกจริงๆ สงสัยว่าเป็นญาติกันหรือไม่ หลังเฉลยออกมาแล้วว่าเป็นตำรวจหม่ำของแท้ ชาวเน็ตก็เข้ามาแซวบอกว่ามองมุมไหนก็พี่หม่ำจ๊กมกชัดๆ พี่หม่ำชัดๆเลยค่ะ ตัวจริงไหมคะ ถ้าไม่ใช่คือเหมือนมาก เมื่อนำภาพหม่ำจ๊กมกที่เป็นศิลปินตลกมาเปรียบเทียบกับร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์หม่ำที่เป็นตำรวจ คุณผู้ชมเห็นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง แต่ชาวเน็ตต่างเข้ามาแซวกันมากมายว่า ใช่พี่ชายพี่หม่ำไหมครับ หรือที่แซวพี่หม่ำมีลูกอยู่เชียงราย น่าจะไม่ใช่และ ความจริงคือ เสียงพี่โหน่งลอยมาทันที คนนี้ลูกเมียคนไหน เหมือนมากแอบเป็นญาติห่างๆกันหรือเปล่า ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับพี่หม่ำ หน้าคล้ายน้ำหม่ำมาก ผมนึกว่าถ่ายหนังแต่หม่ำมีแฝดเป็นตำรวจโคตรเหมือนเลยพี่เอ๋ย
คือเขาเขาทักว่าหน้าหน้าเหมือน
ครับ
หน้าเหมือน คุณหม่ำใช่ไหม
น่าเหมือนครับ ขอถ่ายรูปกับพี่หม่ำหน่อยพี่หม่ำ
ตอนนั้นตกใจไหม
ก็ เคยเคยเคยเจอเคยชินครับ
หรือชินแล้ว เห็นว่าเป็นครูเดย์สอนเด็กนักเรียนด้วยไหม
ครับ
เด็กนักเรียนติดขัด
ชอบครับเขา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 บอกว่าดารามา ดารามาจะมาจะมาสอน ก็เลยเขาตั้งตารอวันไหนไม่ได้ไปสอนเขาก็จะ <laughs> รอรอ
แล้วเคยไปเชียงรายไหม
ไม่เคยครับ
แล้วอยากจะไปไหม
ก็อยากไปเที่ยวเฉยครับ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีครับ
คือไม่มีกิ๊กมีไกด์อยู่นู่น
ครับไม่นอกลู่
คุณผู้ชมคิดว่าเหมือนหรือไม่เหมือน มีความละม้ายคล้ายกันขนาดไหน สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ